QSY 5206 ตกรางนะครับ คุณปู่วิ่งผ่าน กันหลานๆนะวิ่งไม่เท่าไหร่ตกรางอีกแล้ว ตรงนี้จะเป็นย่านสับเปลี่ยน พอไปถึงจุดก็จะขึ้นไปรับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้เช้าวันอาทิตย์ที่ 26 กุมภาพันธ์ 2566 มีเรื่องราวมาอีกแล้วครับก็คือ QSY 5206 ตกรางนะครับ อยู่ที่ย่านพหลนะย่านสับเปลี่ยน นั่นแหละที่ถ่ายไปตรงนั้นแหละไม่รู้ตกเพราะอะไร ตอนนี้ทีมงานก็กำลัง ระดม กันตรวจสอบอยู่แล้วก็รถพิเศษช่วยอันตรายยังไม่มานะครับได้ข่าวว่าตกช่วงเช้าเช้านะฮะแต่ตอนนี้9 โมงนิดๆน่าจะตกสัก 6-7 โมง หรือ8 โมงเพราะว่ารถช่วยอันตรายยังไม่มาเลย หันหลังกลับไปนะครับมีรถสายสีแดงเข้ามาแล้วก็รถสับเปลี่ยน ขึ้นไปวิ่ง ลากขบวนรถที่เพิ่งเข้าจอด นะครับเป็นอัลสตอม ครับขึ้นไปที่สถานีกลางบางซื่อ ตรงนี้เป็น เนี่ยสวนสาธารณะ ด้านหน้าของสถานีกลางมีน้ำพุด้วยมี อันนี้เขาเรียก บ่อน้ำนะสระน้ำไม่ใช่สระบ่อ หนองน้ำแล้วกัน <laughs> แล้วรถที่ตกรางก็อยู่ตรงนี้นะครับอยู่ตรงข้ามกันนี่เอง ทีมงานก็ ไม่รู้ว่ามันตกตรงไหนนะฮะแต่ว่าน่าจะตกฝั่งโน้นละเอียง ช่วงประแจอะไรหรือเปล่า ตรงนี้จะเป็นย่านสับเปลี่ยนย่านพหลนะครับแล้วก็จะมีรถวิ่งเข้าวิ่งออกบ่อยมาก อันนี้เป็นรถ น่าจะขบวน 44 หรือเปล่า วิ่งกลับเข้าโรงรถจักรดีเซลบางซื่อ ไม่ใช่โรงรถจักรผิดแล้วชินปากมากเลยวิ่งกลับเข้าย่านนี้แหละครับ ป้ายเปยเอาออกแล้วนะฮะข้างรถ น่าจะเป็นรถขบวน 44 นะครับ ตรงนี้ก็จะถ่ายย้อนแสงนิดนึงนะ แล้วก็วิ่งไปข้างๆรถที่ตกรางนั่นแหละ ส่วนย่านนี้เขาเรียกว่าย่านพหลนะก็จะจอดรถสินค้ารถโดยสารรถอะไรต่างๆไว้ที่นี่ เมื่อทำขบวนเสร็จก็มาเก็บที่นี่นะฮะแล้วทางโน้นก็เป็นโรงเก็บรถ โน่นแหละครับจอดอยู่โน่นเลย เก็บรถ CNR นะฮะ รถ ที่ทำขบวน เชียงใหม่หาดใหญ่หนองคายอุบลที่เป็นรถพิเศษ รถนอนชุด115 คันจะจอดที่โน่น ทางโน้นนะครับรถสีแดงออกเหมือนเคยเมื่อกี้วิ่งตีคู่กับรถที่ขึ้นไปลากมา ตอนนี้รถคันนี้ลากลงมาแล้วครับ น่าจะขบวน170นะฮะ ตอนนี้ลากตัวรถออกจากสถานีกลางบางซื่อแล้ว ก็ลากลง แล้วก็เก็บรถได้เลยครับไม่ต้องลากไกลแต่ถ้าชุดรถเดิมแบบนี้เข้าหัวลำโพงนะครับก็จะต้องลากจากหัวลำโพง กลับมาจอดเก็บไว้ที่บางซื่ออีก ถ้าอยู่ที่นี่ก็มีที่เก็บเลยก็อาจจะลด ความสิ้นเปลืองพลังงานอะไรต่างๆได้เยอะเลยนะฮะ ลดเวลาลงไปได้มากจัดรถขึ้นได้เลย อันนั้นเป็นหัวรถจักรที่ลากขบวนมานะครับ เป็น GEA นะฮะมองไม่เห็นเลขหรอก ตอนนี้กำลังลากลง นู่นเลยไกลๆนั่นแหละ ปู่ GK 4029 ครับ แวะมาเยี่ยมเยียนหลานๆนะวิ่งไม่เท่าไหร่ตกรางอีกแล้ว ปู่บอกว่าฉันวิ่งตรงนี้ตั้งนานไม่ตกสักที อย่างว่าปู่ตัวเบานะฮะ QSY นั้นหนักถึง90กว่าตันนะ96 ตัน โอกาสตกก็สูงนะเพราะด้วยน้ำหนักด้วย รถ อันนี้รถ ถูกดันกลับเข้ามาแล้ว นี่จะเป็นรถอีกน่าจะขบวน86นะ ลงมาก่อนหน้า ก็จะถูก ดันกลับเข้าที่ยานพหลในที่นี่แล้วฮะ ส่วนนี้ก็ดูคนอื่นเข้าไปแล้วกันสำหรับ QSY ที่ตกราง นี่น่าจะเป็นริ้วขบวนของขบวน86ส่วน170นั้นเพิ่งจะลงนะฮะเดี๋ยวก็จะเข้ามาแบบนี้เหมือนเดิมเอาเข้ามาเก็บที่นี่แล้วฮะ ได้คุณฟู่ GEK นะฮะ คุณปู่ดันเข้าให้นะฮะสบายเลย4028 GEK ครับ ทำงานสบายสบาย ส่วนอันนี้จอดนิ่งนะฮะทำอะไรไม่ได้ได้แต่มองได้แต่แล คุณปู่วิ่งผ่านสบายครับ4026แต่คุณหลานนี่แหม ตะแคงข้างเลยนะฮะ เอียงกระเทเล่เลย หมดสภาพ อย่างว่านะครับทำงานยังไม่นานแข้งขายังไม่แข็งแรง ขบวน84เข้ามาที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัตรแล้วนะครับ ได้เป็น QSY เหมือนเดิม ก็จะมีต้นไม้บังหน่อยนะครับมุมนี้ นำผู้โดยสารส่งถึงสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะฮะ สำหรับขบวน 84 รถด่วนที่ 84 ก็ถึงเร็วนะวันนี้ 9:35 น.เวลาจะเข้านั่นก็จะเคลื่อนช้าๆหน่อยฮะแต่ตอนวิ่งก่อนเข้าโค้งมาทางนี้นี่จะเร็วหน่อย สาดโค้งมาเต็มที่เลย นี่ก็ยาวอยู่นะฮะหลายตู้เหมือนกัน ขบวนรถเปล่านะครับลาก ขบวน 84 ออกจากสถานีกลางบาง กรุงเทพอภิวัฒน์ <laughs> บางซื่ออีกแล้ว อัลสตอม 4116 นะฮะทำขบวน ลากลงมา ตอนนี้สำหรับ รถที่ตกรางนะครับยังไม่เห็นรถพิเศษช่วยอันตรายออกมาเลย คาดว่าน่าจะรอรถเปล่าๆพวกนี้เสร็จหมด กำลังวิ่งลงนะอยู่นี่อยู่ตรงลานนี้ก็ลมแรงหน่อยนึง QSY 5211นะครับทำขบวน84เข้ามาแล้วตอนนี้ถูกลากลงไปแล้ว โน่นค่อยๆไหลลงไป ปล่อยให้ไหล ไปเนี่ยไหลลงอย่างนั้นแหละ ให้ลอยลงสู่ทะเล หายไปนะฮะไปแล้วครับ ลงไปแล้ว ตอนนี้ในย่านเขาก็ยังจัดริ้วขบวนอยู่นะฮะ นี่คุณปู่ก็ยังดันรถขบวนต่างๆ กลับเข้าเก็บ แล้วรถตกรางนี่ก็จอดขวาง อยู่ช่วงนี้พอดีนะ รถต่างๆที่จะ วิ่งผ่านไปผ่านมาก็ต้องวิ่งกันตลอด รถพิเศษน่าจะจอดยากหน่อยน่าจะเคลียร์ ข้างๆเคลียร์รางข้างๆให้ได้แล้วก็ค่อยเข้ามา หรือเปล่านะผมเดาทั้งนั้นเลย ตกเพราะอะไรไม่รู้นะครับเนี่ย รถพิเศษช่วยอันตรายมาแล้วครับตอนนี้ โน่นแล้วฮะเห็นไกลๆ อยู่ใต้ สะพานข้ามไปหมอชิดนะ GA คันนี้น่าจะทำขบวน170ที่ลากลงไปก่อนหน้านี้ ขบวนพิเศษช่วยอันตรายเข้ามาแล้ว รอชม ขบวนรถพิเศษช่วยอันตรายบางซื่อ ได้คุณปู่ GK ลากมานะครับ โน่นนะริ้วขบวนเขา มีรถเครนนะรถปั้นจันอยู่ข้างหลัง รถดีเซลราง รถเปล่าของขบวน รถด่วน 71 นะครับกรุงเทพอภิวัฒน์อุบลราชธานี ออกจากย่าน พหลนะครับ ออกไปเพื่อจะเดินทางขึ้นไปรับผู้โดยสารที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ นำพาผู้โดยสารออกจากสถานีกลางประมาณ 10:35 น.ตอนนี้ 10 นาฬิกาแล้วครับ 10 โมงตรง ออกไปถึงจุดก็จะขึ้นไปรับผู้โดยสารได้เลย นี่ก็คือต้นทาง รถออกนะครับเดิมทีก็จะวิ่งสับเปลี่ยนอยู่ที่สถานีกรุงเทพหัวลำโพง ตอนนี้ก็สับเปลี่ยนมาที่นี่แล้ว ส่วนข้างๆนั้นเป็นรถพิเศษช่วยอันตรายครับจอดอยู่ คุณปู่ GEK 4026 นะครับลาก รถ ดีเซลราง3คัน ลากไปไหนไม่รู้ แล้วทางโน้นก็คุณปู่เหมือนกันนะฮะ กำลังดันริ้วขบวน170นะครับเข้าเก็บ ตรงนี้ก็เนี่ยนิ่งสนิทเลยครับ QSY ตอนนี้ทีมงาน ของรถพิเศษช่วยอะไรก็ช่วยกันลงมาดู วิเคราะห์นะฮะว่าจะ ปรับแก้ยังไงกำลังวางแผนกันอยู่ ส่วนนี้รถน่าจะลาก ไปที่กรุงเทพหรือเปล่า ไปโน่นแล้วนะฮะ ข้างๆนะปู GEK เหมือนกัน ลากริ้วขบวนพิเศษช่วยอันตรายมา ได้เวลาของรถพิเศษช่วยอันตรายขยับตัวแล้ว ลมวันนี้กระชากแรงเหลือเกิน ได้คุณปู่นะ4041ทำขบวนรถพิเศษช่วยอันตรายมา วิ่งใกล้ๆก็ไม่ต้องใช้หัว อะไรมากมายนะ ใครว่างก็มาได้เลยพอจากบางซื่อมาตรงนี้ แป๊บเดียว น่าจะประชุมวางแผนกันเรียบร้อยนะครับ ยกขึ้นแป๊บเดียว ที่ช้านี่วางแผนกัน ส่วน อันนี้รถเปล่านะครับลากกลับแล้วเมื่อกี้ลากมาจอดอันนี้ก็ต้องลากกันไปลากกันมา เอาไงกันดี อันนี้ GK 4026ทำขบวน รถเปล่านะครับลากสับเปลี่ยนในย่าน ลากไปแล้วก็ลากมา จากนั้นก็กระชากกันต่อนะครับ นี่ตรงนี้นี่ใครชอบคุณปู่นี่ที่นี่เต็มเลยนะครับ เสียงนี่ เวลามันกระชาก สุดจริงๆ คุณปู่นั้นนู่นนะไป ด้านหน้าเลยนะฮะด้านหน้าของ สถานีเลย คลิปนี้นี่คุณปู่เต็มเฟรมตลอดแล้วนะฮะวิ่งแย่งซีนคุณหลานที่ตกราง ตอนนี้นะครับทีมงาน ก็เตรียมจะยกแล้วครับ ถอดชุดยกออกมาไว้สำหรับรอยกแล้วเนี่ยนะเสียบเข้าครับตัวหน้ารถ น่าจะพร้อมแล้วนะครับ เตรียมตัวกันเลย ทีมงานพร้อมดำเนินการแล้วนะครับ ครั้งที่แล้วเนี่ยก็วางแผนกันนานอยู่พอสมควรสำหรับ รถ QSY 5217 ที่ตกราง แต่เป็นอีกช่วง ด้านหน้าอีกทีหนึ่งนะฮะที่เดินหน้าออกไปอีกทางนี้ อยู่ไกลห่างกันไม่ถึง 200 เมตรนะครับที่ตกราง รอบนั้นเนี่ยเขาจะต้องยกเสาไฟนะเพราะเสาไฟนั้นมากีดขวาง แต่อันนี้ไม่มีอะไรกีดขวางครับน่าจะยกเร็วกว่า ทีมก็เตรียมพร้อมแล้วนะครับยกไม้เอามา เตรียมทำการเรียบร้อย สำหรับเจ้ารถจักร QSY 5206 คันนี้ก็ถือว่าเป็นล็อตแรกที่รับมาแล้วก็เอามาทำขบวนนะครับ ก็คือ 20 คันแรกเลย เป็นหนึ่งใน 20 คันที่ อยู่ ทำขบวน ในทุกๆขบวนของการรถไฟประเทศไทย ล็อตที่ 2 ก็ใกล้จะนำส่งมาที่บางซื่อแล้วนะ ตอนนี้ทำ ขบวนทดลองลากสินค้าอยู่ ส่วนล็อตที่ 3 นั้นจอดตรวจสอบทางเทคนิคอยู่ที่ ศรีราชา ล็อต2 15 คันล็อต3 15 คัน ส่วนล็อตแรกนี่ฮะ ก็เจิมรางที่ย่านพหลไป2คันนะครับ5217เป็นคันแรก แล้วก็มี5206คันนี้นะครับเป็นคันที่2ก็เจิมกันไปคนละ1ครั้ง เจ้า QSY คันนี้ครับ หลายคนอาจจะเพิ่งมารับชม อันนี้ไม่ใช่รถบริจาคนะครับ ในเพจของผมนะผมเปิดเพจไว้อีกอันหนึ่ง คนเข้ามาด่า อะไรนักหนา <laughs> ด่าบอกว่าเอ้ยของเศษจากญี่ปุ่นของไอ้มันไม่ใช่นี่มันรถซื้อนะครับ ยังไงซะก็ดูแลดีๆ